ดิ
อ่ะ
ลุงสอน
ใคร
ลุงสอนอยู่ไหน
ลุงสอนที่ไหน
นี่อันนี้
ลุงสอนเข้าด้วยเหรอ
ลุงสอนอยู่ไหน ชื่นใจนะคะ
ไอ้ที่ลุงสอน
น่าจะดูทางเอ่อจอโปรเจคเตอร์อยู่นะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลุงสอน
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
เตอร์เหรอ
วิ อ๋อ
สวัสดีค่ะลุงสอนนะลูก
ยาสีฟันของพี่เอ่อคุณพี่ก้องห้วยไร่ค่ะ
อืม
คุณพี่ก้องห้วยไร่ค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวตักตักตก เขาว่าดี
เขาว่าดีคุณเอ๋เขาว่าดีของพี่ก้องห้วยไร่ค่ะ
สวัสดีค่ะลุงสอนยังสวัสดีค่ะลุงสอนยัง
อ่าเขาทำยาสีฟันขายเราก็รู้
มีมีทาผิวด้วย เอ้ยไม่ใช่ทาผิวของเปิ้ลปทุมราชอันนี้ป้อง
ตอนนี้จะหนาวแล้วหมดฝนอ๋อปลายฝนต้นหนาว
เหมือนได้
ฮะ
อ๋อมันเป็นสมุนไพร
อยู่บ้านเดียวกับพ่อกิ๊กไหมคนละบ้านครับ
น่าจะเหมือน เทพไทย
มีมีรูปเขาด้วยนี่ไงคือของเขา
อ
อืม
โลโก้โลโก้
ืมแฟนคลับแฟนคลับพี่ก้อง
ไปครับทุกคน
เพราะกันทุกคนเดี๋ยวมัน
อุดหนุนทุกคนเลยประพาน มาวันละสองสามกล่องสี่กล่อง
เอาไว้ล่างหลอดหนึ่งบนหลอด
แซนดี้กิโลแล้วนั่นน่ะสิยังไม่ได้ดูเลย
หาหมอเมื่อไหร่เนี่ยแสนดีเนี่ย
ยี่สิบ
อืม
ยี่สิบกว่าน้ำหนักขึ้นโอ้โห
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
หาหมอไม่ดีนะแสนดี
ไม่เอาแล้วลูกพอแล้ว
อร่อยมากอร่อยมาก
น้องแสบ
บาทคุณพ่อฝั่งคุณพ่อไปแล้วนะคะเดี๋ยวมาฝั่งแม่นะ เดี๋ยวถ้ามีของ เดี๋ยวมาปักตะกร้าให้นะคะพี่ๆบ๊ายบาย อุ้ย ลงยังไงก่อน อ้าวเอาแล้ว มาดูแสนดีมาดูแสนดี
แกล้งร้องไห้เนี่ย
แกล้งร้องแกล้งร้อง
ร้องไห้เนี่ย
ดูดูทำหน้าหยีอะ ทำหน้าหยีแกล้งร้อง
ร้องไห้ไงคะ
ขอหนึ่งเพลงดีกว่าว่ะ
อันนี้อันนี้ของใครของคุณเปาเหรอของคุณเลิศเหรอคุณเลิศต้องใช้สีม่วงดีมาก
ฮะ
เหรอ
ใช่ สีม่วงนี่
หรือว่าฟันขาวเหรอ
ฮะ
อันนี้
ใช่ม่วงดีแล้วก็ฟันสะอาดด้วย ใช้สีม่วงนะทีหลังซื้อสีม่วง
แกล้งร้อง
แนะนำสีม่วงเวอร์มาก
แกล้งร้อง
ใช้ดีจริง
แสนดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยังลูก
ดูทำหน้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหนูจุ
โอ้ โอ้โอ้จ้าจ้า
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะแล้ว
จ้าเดี๋ยวไปมองด้วย
ะ
จ้าจ้าเดี๋ยวไปมอง
ตามหนู
เมื่อกี้เขาผัดแป้งนะเขาเขาเท
เหรอ
อืมทำตามป้าพานเลย
แป้งนะคะก็อย่างเงี้ย
เหรอ
อืม
ทาแป้ง
ทาแป้งที่มือแล้วก็ถูถูถู
ถูถูสเปรย์ด้วยนะหยิบสเปรย์มาก็ ตบแล้วก็ทำ ไปกินข้าวทำ
รู้
วันนี้เมื่อกี้กินข้าวเหนียวไปอีกกินส้ม
จำทุกอย่าง
รู้
ไปอีก
หาวนอนไม่นอนกลางวัน แล้ว
อ่
หาวนอน
มีเสียงด้วย
า
หาวนอน
ไปหาหนูแล้วไปแล้ว
เอาไปแล้ว ปาไปแล้ว
ไปแล้ว
ปาไปแล้ว
ไปแล้ว
ปาไปแล้ว
ไปแล้ว
ไม่ให้ไปหรอกไม่ให้ไปหรอก
ไปแล้ว
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละไม่ให้ไปหรอกไม่ให้ไปหรอก
ทำแบบว่า ไอ้เหี้ยแล้ว
ไม่ให้ไปหรอกไม่ให้ไปหรอก
อาชา
ชี้หรอกชี้หรอก
ไม่ให้ไปล็อกแล้ว
สวัสดีค่ะแสนดีแสนดีจ๋า
ดูดูไปนู่นไปนู่น
อาจารย์ตาเอ มาวิ่งมาแล้ว
เอาวิ่งไหมแสนดีปีนไหม
ปูที่นอนรอ
เดี๋ยวให้ป้าไปปูที่นอนก่อนหนูจะได้ไม่ต้องไปช่วยรื้อ
ปีนไหมปีนไหม ลือตลอด คิสคุณพ่อยังก่อนนอนคิสยังคะ
ไปคิด ไปเลยค่ะ
อืมแล้วคิสคุณแม่ยังคิสคุณแม่
อืม แม่อ่ะคุณแม่คุณแม่
อืม
อืมโอเคค่ะ
คิสป้าแล้วยังไปอิง
เดี๋ยวป้าไปเดี๋ยวป้าไปด้วย
<laughs> ไปกินข้างบน ไปยังแสนดีปีนไหม
ไป ปีนเหรอ หนูจะปีนขึ้นไปเองเหรอ
ปีนไหมโอเคโอเคเอาปีนปีนปีน
ปีนขึ้นไปเองเหรอ
แต่ต้องจับ
อืม
จับข้างหลัง
อุ้ย หัว
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม ไปเร็วไปเร็วไปด้วยไปด้วยไปด้วย
อ่ะไปเดิน
ได้ค่ะมีคนโตอยู่ด้วยป่ะ
โอเคไป ก้าวไป โอเค ไป
จ้าไปด้วยเนี่ยไปด้วยกัน
เดินก็มองข้างหน้าด้วย
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
เดินมองข้างหน้าด้วยค่ะ ทีละขั้นลูก โอเค
สนุก
หนู ปึ๊บ
แสนดีจะไปนอนแล้วค่ะจะหนึ่งทุ่มแล้ว
จ้ะเดินเดิน
ยักษ์ยักษ์มาด้วยนะยักษ์มาด้วยนะ
ค่อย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 อ่ะค่อยค่อย
ใครอะไร
ขายของ
ใครอะไร
ขายเสื้อผ้าแล้วก็เขียนว่าสวัสดีทุกคนค่ะปักตะกร้าไว้แล้วซื้อได้เลยค่ะแล้วตัวเองก็ไปดูทีวีอะไร
เอามองข้างหน้าด้วยค่ะ
ยักษ์มายักษ์มายักษ์มาแล้ว
ไงกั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 ง
ไหน กลัวไหมกลัวไหม
ตัวอยากไปขาจะไม่ตาม ไป ใจนี่ไปแล้วใจนี่ไปแล้วขาโอ้ร้องไห้ละเมอเลยนะ คืนนี้
สวยละ
ละเมอเลยนะกิ๊ดกิ๊ดเนี่ย
เร็วยักษ์มาแล้ว
มานอนกัน
ยักษ์แย่งที่นอนไหม หึ
เสียงกิ๊ดกิ๊ด
ขอล้างเท้าก่อนได้ไหม รองเท้าแบบนั้นแต่เขาเข้าไปด้วย
ขยี้ตาโชว์
อืม ไปจุ๊บน้องยังคะจุ๊บน้องยังคะ
ทำเป็นไอเหรอ ทำเป็น I love you
ดูไหน ไหนอ่ะ เน่เน่
เน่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 
ไหน
ยักษ์ เฮ้ย เอาไงล่ะยักษ์เข้าได้ด้วย ตายังใส่
กินข้าว กินนมหมดไหมเราอ่ะ
กินข้าวเหนียวไปเยอะอยู่นะ
อืม
ทำไงอะทำไงอะจนมุม
หนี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 
หนีไม่ได้แล้วจนมุม อ่ะ หายักษ์หน่อย หายักษ์หน่อย
ไปเดินไปเดินไปหายักษ์
เดินหายักษ์หน่อย ไม่เอาอ่ะ
ทำไมอะจ๊ะ
ยักษ์ต้องอยู่ข้างนอกสิ
ทำไม
ยักษ์อยู่ข้างนอกยักษ์ไปอยู่นี่ก็ไปหนีไม่ได้อะดิ
ทำไมหนูจะหนียังไงอะ หนูจะหนียักษ์ยังไงให้หนูออก
ได้อะไรในปากอะ เคี้ยวอะไรในปาก
ไม่มีเลย
เนี่ยเคี้ยวงับงับงับ
เคี้ยวอะไร เคี้ยวปลอม
เอามาจากไหน ไม่มีเลย เงา
อ้าวไม่กลัวยักษ์
เอาไปหายักษ์เองแล้ว
ชอบหยอกคึกคักเหลือเกิน ดูเสียง
อุ้ย
โอ้ย ไอ้โอ้
โอ้รักกันรักกัน
เขาจะไปไม่เขาจะเข้าไปแบบว่า
เข้าข้างหลัง
ใช่เขาจะลอดทางนู้นเลยจุ๊บโอ้ย
อุ้ยมาจูบ
โอ้ยละมุนเกิน ละมุนเกิน
นะ
รักกันเหลือเกิน
อยู่ๆอยู่ๆก็ไปจุ๊บโธ่
อืมเนี่ยนึกจะจุ๊บป้าก็จุ๊บอย่างนี้เลย แล้วแต่อารมณ์มัน แบบเหมือนเขาจ้องจ้องสักพักเขาต้องจะจุ๊บก็จุ๊บไป
อุ้ย
โอ้ยอ่อน
ใจเจ็บเลย
โอ้ย ใจเจ็บ
ตกทุกวัน แต่นี่ตกทุกวัน แล้วคุณแม่คุณแม่ต้องร้องขอ
แม่จุ๊บไหม แม่จุ๊บแม่หน่อยจุ๊บแม่หน่อย
คุณแม่ต้องร้องขอให้จุ๊บ
จุ๊บหน่อยได้ไหมจุ๊บหน่อยได้ไหมจุ๊บหน่อยได้ไหมอ๋อโอเคโอเคโอเค
พยายามพยายามอยู่พยายามขึ้นอยู่
คุณแม่ต้องร้องขอให้จุ๊บ
เออ
เอาไม่โดนเลยไม่โดนเลยเอาอีกทีอีกทีเอาใหม่ถอดแว่นถอดแว่น
จะโดนตอนไหนวะเนี่ยเซใช่
มามามาโอ้โอ้โอ้
เหมือนคนเมา
ไม่ดุกันนะ
ไหนคะ
ดุไหมดุไหม
หืม
หอมโดนแว่น
เอาเอาเอา
เนี่ยชอบชอบเข้าซอกเข้ามุมเลย
จะไปจะไปหาแบบว่ามุดทางนู้นมุมนี้
หาซอก เอ๊ะ
เบียด <laughs> ต้องไปเบียดให้ได้
จะต้องไปซอก
ใช่ต้องแบบตรงไหนแคบๆอย่างเงี้ย
กว้างๆมีให้เดินไม่เดิน
คุณแม่ต้องร้องขอใช่
ดูดูวันนั้นอ่ะเลาะเบียดคุณเปาจนหัวไหล่แดงอ่ะ
เอาเอาเอาไปไม่ได้เอาไปไม่ได้
ทำจนหัวไหล่แดงหัวไหล่แดงแอะแอะ
ไป ไปเลย
ชอบแบบเป็นไหนที่แคบๆเนี่ย
ขอบคุณค่ะอุ๊ย
แล้วก็กลับไปกลับมานะเดี๋ยวจะกลับไปกลับมาอีก
อุ๊ย ต้องเรียกว่าอะไรพี่ไลอันพี่ไลอันให้หมาหนูด้วยนะ
กลับไปกลับมา
ขอบคุณก่อนขอบคุณก่อนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สะบัด
ไปอีกรอบ
ไหนแสนดีขอบคุณพี่ไลอันก่อนเร็ว
แต่นี่จ้าก่อนค่ะ
นี่
พี่อั้นมาเล่นกับแสนดีไหม
อ่า
พี่ไรอันมาเล่นกับแสนดีไหม
คุณจ้าจ้าก่อนค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าจ้านะคะ
ขอบคุณ
จ้าจ้า
สะบัดบ๊อบใส่ใช่
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
เร็ว
เชิดนะ
จ้าจ้า
เชิดนะให้หมาฉันเชิดนะ
อ่าไม่สนใจ
ไปไม่ได้แล้วตรงเนี้ยทางตัน
ห่วง ห่วง ดึงผม กระชากเลยหรือเปล่า
ทางตัน
เออเออ
พยายามพยายาม
ยังไงดี
ยังไงดีนะไปไม่ได้
ยังไงดี
ไปไม่ได้ทำไงดีนะ
แสนดีให้แสนดีแสนดีให้คุณพ่อหอมมือหน่อยให้คุณพ่อหอมมือไหนไหนหอมมือยังไงแสนดีคะ
ขอหอมมือหน่อย เดี๋ยว ขอหอมมือหน่อย
แสนดีให้คุณพ่อหอมมือหน่อยเร็ว
เดี๋ยวแล้วนะ
คุณพ่อจะหลงเราหนักเลยถ้าให้หอมมือน่ะ
ขอหอมมือหน่อย
ทำไมนะ
ยกเท้า
เขาจะยกเท้า ขอหอมมือ เร็ว เดี๋ยวพ่อขอหอมมือหน่อย
แสนแสนดีแสนดีหอมมือหน่อยเร็วหนู หนู
สวัสดีสวัสดี
แสนดีคะคุณพ่อขอหอมมือหน่อยค่ะไหนเอามือไหนให้หอมหน่อย หอมมือก่อน
จ๋า
เข้ามือได้ไหมคะลูก
มืออยู่ไหนคะ แน่
อ๋อ
เอามือ ไหนหอมมือก่อนเร็วให้คุณพ่อหอมมือหน่อย
โอ้ แม่ทำไม
ทำไมจ๊ะ
อ่าหอม
ทำไมจ๊ะ
หอมได้ไหมหอมได้ไหม
หน่อยเร็ว
ให้เข้าไปเห
เนี่ย
จ้า
รอ
เนี่ยแหวก
เอ้า <laughs> มันคืออะไรคะ
คือยังไงหมายความว่าอะไรคะ
แน่ไล่กันแล้วเออเออโนโนนะ
อ๋อโนโน
อ้าว no no no
โนโนนะ โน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  น่าไล่แล้วไล่แล้วไล่แล้ว
เออ ไม่ให้อยู่แล้วเหรอ แต่นี่จะนอนแล้วเหรอ
ไล่แล้ว ไล่แล้ว
เมาแล้วน่ะ ยืนไม่ตรงแล้ว
คานจนเหนื่อย คานจนเหนื่อย
เอ้า
ใช้แรงเยอะไง
แซนดี้แซนดี้จะนอนแล้วเหรอลูกแซนดี้จะนอนหรือยังคะ ไล่ไล่ทุกคนออกแล้วเนี่ย
อืม
<laughs>
เจ้าของห้องไล่แล้ว
อืม
ชี้หน้าเลยนะชี้เลยแอะ
สวัสดีค่ะแอะ
แอะ รู้เรื่องไปหมด
เอาละ <laughs> กี่สิบรอบวันนี้
ชอบชอบอย่างนั้นชอบโลดโผน
แหนพ่อ
โอ้นาน
นะ
ทิ่มเลย
<laughs> วันนี้
ไม่เข็ดเอาใหม่
นี่อ่ะพ่อพ่อ
ชอบอย่างนั้น
พ่อเอาให้สูงสูงกว่านั้นดิ
ชอบโลดโผน
เหมือนปีนภูเขาอะเนาะ ต้องต้องปล่อยพลังต้องปล่อยพลัง
โอ้งาย
นี่
ขำขำขำแต่ดีชอบตา ลักษณะนี้
<laughs> เข้าทาง เอาปีน ปีนเลยปีนเลย ปีนภูเขาไหม
ทางนี้มันแคบกว่า
ตรงไหนมันแคบอะไปตรงนั้น
ไอ้มันพ่อต้องอยู่ตรงนี้ให้เขาปีนตรงนี้ อ้าว โล่งซะแล้วโล่งซะแล้ว <laughs>
ชอบเบียดเบียน
แซนดี้ตั้งไข่แล้วตั้งไข่แล้วค่ะยืนได้แล้ว
ชอบเบียดเบียน
แต่ขี้เกียจเดินแค่นั้น
ขอให้เบียดหน่อย ชอบ ทำทำ
อันนี้ยิ่งกว่าเข้ายิ้ม
โอ จ้า
ยิ่งกว่าเพลย์ยิม
พักเหนื่อยใช่ไหมคะ
อืม แสนดีหนึ่งขวบจะสองเดือนแล้วค่ะใกล้แล้ว
มีไม้กั้นด้วยมีไม้กั้น
ถ้านอนกลางคืนนะพี่จะต้องหันมาเกาะแขน
โอ้โห
เกาะแขนไว้นอน
รักกัน
เกาะแขนก่อน
เห็นไม้กั้น
ข้าวกับนมไม่ออกตัวดู
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันสูงจนหน้าทิ่ม
อุ้ย น่า
เออข้าวกับนมออก
กระแทกนะเมื่อกี้
ข้าวกับนมจะออกอ่ะ
ไม้กั้นไม้กั้น
ฝั่งนี้มันไม่มีอะไรรอง
อ่า กลัวข้าวกับนมออกจมูก
ชอบชอบ มาแล้วปีน
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
วันนี้จะปีนกี่ร้อยรอบ
เนี่ย โอเค
เย้
ค่ะ
คุณพ่อจะทำได้เก่งใช่ไหมคะ
อืม โอ้ยหน้าหวาดเสียวหน้าหวาดเสียว
ระวังคออ่ะดี
อุ้ยไหวใครไหวไหว
อะไรไหว้ใคร
ไหวใคร
ไหว้ใครคะ อะไรอะอะไรอะพ่อ
อะไรไม่รู้ดำดำ
เห็นเศษดำๆ เห็นเศษดำๆไม่ได้
เล็กเล็กอ่ะ
เนี่ยใช่เขาจะบอกเขาเห็นแล้วเขาหยิบทิ้งเขาจะหยิบแล้วเขาก็ทิ้งข้างนอก
อืม เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เสียงหอบ
ปล่อยพลัง <laughs> หอบ
หอบละ
แสนดีพอละมั้งลูก
สู้มากเลย
อาชิโดทีเดียว
พี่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 ตาลายหรือยังคะ
เล่นดึงดึง เล่นดึงดึงพี่แม็กตอนตีสาม
เนอ ดึงดึงกันไหม นี่ยังพูดไม่ได้นะพูดได้ดิหืม
อืม
เหนื่อยยังคะ พี่ ยังยังไม่ยอมแพ้
ยังยังเอาให้สุดเอาให้สุดไป ไปให้สุด
อืมอืมอืม
หอบแล้วนะ
โอ้
ร้อนแน่
มามาแบบไม่ขออะไรเลย ปกติขอเฮงๆเลยนะ
อืม ขอบคุณค่ะพี่ไนทีนขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ <laughs> ขาอ่อนขาอ่อน อู้
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วล้มลุกคลุกคลานแล้ว
ขา ขาเปลี้ยไปหมดละ ปู่ไปถ่ายหนังค่ะ
ล้มลุกคลุกคลาน
คุณปู่เงียบไปเลยอ่ะคุณปู่เป็นไงบ้างถ่ายหนังเอออะไรคะ ใช่ไหมใช่ไหมแสนดี เหนื่อยใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ชอบชอบ ชอบ <laughs> สนุกสนุก
โอ้ยได้ปลาตัวใหญ่ได้ปลาตัวใหญ่
โอ้ยเวงแห
ได้ปลาตัวใหญ่ ปลาตัวใหญ่มากเป็นปลาบึก ปลาบึก
เวียงแฮ <laughs> คืนนี้ละเมอแน่
เออ
มา
เอ็มเยอะ
อุ้ยอะไรขนาดนั้น
น้ำลาย
มาเข้ามาเร็ว
น้ำลาย น้ำลาย
เข้ามาเร็ว
เอาสวัสดีหาย สนุกมากสนุกมาก อุ้ย นั่นเมืองถ้ำอะไรอะถ้ำยักษ์เหรอคะ
วันนี้ถ้ำใหญ่จัง
อื ม อ้าว <laughs> เฮ้ยสวัสดี ยักษ์หลับหรือเปล่านะ สนุกสนุก
ไปไปนอนตรงนู้น
<laughs>
นอนตรงนู้น
เหนื่อยยัง เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
มีคนละเมอแน่คืนนี้
อืม เหมือนเด็กญี่ปุ่นเหมือนเด็กญี่ปุ่นเหรอ โอไฮโอโกไซมัสคานิจิวะ
ทั้งวันพูดแต่คำนี้
อะไร
ทั้งร้าน
ฟังละ <laughs> อ๋อเมื่อวานนะ
ได้แต่คำนี้
กินอะไรมาจ๊ะ
เมื่อวานเหรอคะไออะไรนะ
คัตสึอะไร
ทงคัตสึ
ฮะ
ทงคัตสึวาโก
อีฟิวเหรอ
ว่า
อร่อยนะ
อ๋อวิกอีฟิวเหรอ
อืม
มาโกอร่อย
แต่นี่อร่อยมากเลยกินข้าวเขาอะ
โอ้ยแต่นี้ชอบเลยข้าวเติมไม่
น้ำพริกมายังน้ำพริก
แต่นี่
อั้น
ประมาณสิบห้านะเข้าป่าก็ได้ค่ะ
แสนดีให้ห้าดาว
เข้าป่านะ
คงไม่หมดหรอก
หม้อเดียวก็อิ่มจะแย่แล้ว
ทักไปในป่าเลยแอดแอดบังออนหนึ่งได้เลยนะคะ
ไม่ได้เติมข้าวไม่ได้เติมผักเลย
เออหม้อเดียวอิ่มแล้ว
ผักก็ไม่ได้กินเยอะ
เอา เอาเอาของคุณพ่อไปแล้ว
เพราะว่าเนื้อสัตว์มันเยอะใช่ไหม
อ่าโทรหาใครอะคะคุณ โทรหาใคร
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
มาดิ
รุนแรงเหลือเกิน
เย้
มาสปากัน มาสปา
อุ้ยเสียงอะไรดังก๊อบ
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอะ
เสียงอะไรเขา
ระวังสำลักน้ำลายนะ
เสียงอะไรดังก๊อบ
เออได้ยินปะ
ของใคร เสียงของใครดังก๊อบอ๋อย
อ๋อเสียงไอ้ถุง
อืมตกใจนึกว่าเขาแสนดี
เสียงกระกระดูกไข่กรอบ
เสียงเงี้ยเหรอ
<laughs> ไม่รู้
ไม่ใช่กระดูกกรอบอย่างเงี้ยจังหวะอะ
อืม มองหน้ากัน
เออ
จ้า
ไหนป้อนยาก่อน ป้อนยาหน่อยป้อนยาหน่อย
ป้อน
ป้อนยาหน่อยใครไม่สบายป้อนยาหน่อยเลย ไอ้นั่นนะพี่เก็บแล้วไอ้ตัวเป็นเหมือนกระจกส่องฟัน
อะไรคะ
แทงตัวเอง
อ๋อแทงเข้าไป มันยาว
เขาชอบถือเล่นมากอันนั้นนะชอบพอเพลอสักพักนึงก็นั่ง แย่ตัวเอง
<laughs> อย่าให้สุดอ้าวโนโนค่ะ
แต่ก็ชอบถือคานไปคาน
ไม่โยนนะ
ไม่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 
มา อันนี้ไม่ใช่ของเอามาทิ้งนะแสนดี แสนดีจ้าจ้าก่อนเร็ว
ไปนอนได้แล้ว
เร็วมาเก็บด้วยเล่นแล้วเนี่ย
อ้าวเก็บของเร็วคุณพ่อ
เอา
ป้า
เอาแสน
โทรศัพท์
ไม่เก็บ
ดีมาเก็บของ
พ่ออ๋อโทรศัพท์
เอาโยนโทรศัพท์ทิ้งเลย
โยนโทรศัพท์ ขวางทาง
เกะกะ เกะกะ
เสร็จนี้มาเก็บของก่อนเร็ว
แสนดีมาเก็บของกันจะนอนแล้วนะไป
เออพยักหน้า
โอเค
หนูมาเก็บของก่อนลูก แสนดีคะ แสนดี
พยักหน้ารู้เรื่องนะแต่ไม่ทำ
อืม
ฮัลโหล ฮัลโหล เก็บของก่อนค่ะ
มาเก็บของกันมาช่วยกันเก็บของใส่ใส่ใส่โอเคไหม
เก็บของเร็ว
โอเคไหม
เล่นแล้วเก็บด้วยค่ะมามา มาดิมาดิ
มาช่วยกันเราช่วยกัน
มาดิมาดิ
เราเล่นแล้วเราก็ต้องเก็บใช่ไหมลูก
ขาพันกันไปหมดแล้ว
หมดแรงแรงไม่มีแล้วนะ อ่อนแรงเล่นเยอะ
มาเก็บของก่อนค่ะ
มามามาเนอะ
เดี๋ยว
มาช่วยกันค่ะ
มา จ้ะ
แหมนั่นแหละมาเก็บเออ
แสนดีนั่นแหละ
เออไล่แล้ว
แสนดีนั่นแหละเก็บของก่อนเลย
ไล่ทุกคนแล้ว
อันนี้เหมือนคนเมาอ่ะ
เออ แหม
มาลูก
แลบลิ้นเก่งนะ
แสนดีมาลูก
น้องและรักน้องและ
จ้า
เอาเอาน้องมาช่วยกันเก็บแสนดีเร็ว
เนี่ยนี่เนี่ยนี่ติดหมีตัวนั้นมากเลย
ไปเก็บไปเก็บกันค่ะ
นะมันนุ่ม
ไปเก็บก่อน
ลืมลืมลืมเป็ดเลย
เก็บไปเรื่อยๆมาเก็บของเร็ว
แต่
สวัสดี
ลาก
นะ
อันนี้
ตัวนั้นไปด้วย
คุณพ่อจัดการ
อ่ะมามา
อันนี้
มามาหยิบให้อืด
มาเก็บของก่อน
มาเร็วมาเร็วให้น้องมาช่วยเก็บของนะ
มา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 นี่
มามา
มาเก็บของก่อนเร็ว
ใส่ใส่ไงลูก
มาเอาอันนี้ใส่ในนี้
มาเก็บ
มาค่ะ มาค่ะ
คันหัวนะ
ง่วงแล้วง่วงแล้วแบตโล
มาค่ะ
ให้เวลาหนูหน่อยขาหนูอ่อน
แล้ว
ขาอ่อนแรง
ใส่ในนี้ค่ะ
ขาอ่อนแรง
เร็วค่ะอ่ะใส่
เล่นเยอะขาอ่อนแรง
ใส่ในนี้ ใส่นี้ด้วย ใส่ในนี้ เร็ว
กระบอกนั้นเขาเอาไปว้าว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 ใส่
<laughs>
เขาเล่นแล้วจะเอาปาก
เสียงกล้อง
หมดแล้วนะอันนั้น
ใช่เอาปากใส่ว้าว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 
เก็บของด้วยนะ
ของของเล่นแพงไม่สู้ไม่ได้กับพวกของใช้
มีอะไรดำๆติดอยู่ที่มือ
อืม
เหลือ
มีอะไรเลย มาป้าออกให้มา มาค่ะ
อะไรติดมือ
ไอ้ดำๆอะไรไม่รู้ผงผงดำ
เอ้ย ใส่ในนี้
ใส่ใส่
ๆมา ไหนอะ ไปไหนแล้วอะ ยังไม่ออกมาจากมือหนูเลย
อะไรติดมือก็ไม่ได้นะ
เออ
หายยังอ๋ออ๋อสะบัดสะบัด
ยังไม่หมดเหรอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีใกล้จะนอนแล้วค่ะพี่ๆ
เฮ้ยเออ
เตียนปักมือแล้ว
เสี้ยนเหรอ ไม่ใช่
อืม
สติ๊กเกอร์
เจอ
สติ๊กเกอร์อะไรอ่ะเอานี่เก็บค่ะ
มา ไป
อ่ะเก็บแสนดี
ไปละไปละ
มาช่วยกันช่วยกันช่วยกัน อ่ะอ่ะช่วยกันช่วยกันแสนดีช่วยกันเก็บ
ขึ้นมาขึ้นมาแบบไม่ร้องหาในนี้โอ้โหเก่งเลยทุกทีมานี่ในนี้ลั่นบ้าน
อืม น่าจะน่าจะอิ่ม
ใส่ของไม่เอาออก
แล้ว ในนี้ในนี้มาถึง
หลายเนเน่
ไม่ร้องเลย
โลโลโล
อืม
เอามาโลโล
<laughs>
ของเล่นไม่ต้องซื้อแล้วเอาอุปกรณ์อะไรก็ได้ให้เล่นเนี่ยอะไรเหลือกระปุงกระป๋องแก้ว
มาลูกเก็บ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 ของเก็บของ
ไม่เก็บไม่ลือแล้วลูกอ่ะเก็บค่ะ
หรืออ่ะเก็บ อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยสวัสดีอันนี้ใส่
อืมโหลโหลไป
ไปไปแล้วนะ
โหลโหลโหล อ่ะบ๊ายบายทุกคนก่อนค่ะ
เอาเก็บของก่อนสิ
สวัสดีสวัสดีบ๊ายบายทุกคนก่อนแล้วนอน
เก็บนะเก็บนะเก็บนะ
แปรงฟันกินนมแปรงฟันนอนเอาบ๊ายบาย
เอาแพมเพิร์สเอาแพมเพิร์สสอดเข้ามือ
ใส่เสื้อ
เดี๋ยวนี้เวลาใส่กางเกงใส่เพื่อนนะต้องบอกเขายกขา
อืม
ยกเสร็จเขาจะ
อืม
สวัสดีมาค่ะ
จำเสร็จเขาก็จะตบมือให้ตัวเองว่าเขาเก่ง
คุณไหนค่ะ
เขาจำได้
เดี๋ยวโดนหน้านะเดี๋ยวโดนหน้านะ
ใส่กางเกงก็ยกขา
ผิดฝั่งหรือผิดฝั่ง
เออโอเอโอเอ อืม
เออเออไม่เมา
อืม อืมคุยคุยคนเดียว
เมาเมา
ส้มกินแล้วเมา
ไปเรื่อยลูก บ๊ายบาย บ๊ายบายยัง
บ๊ายบายยังคะ นอนนะนอนนะโอเคนะจุ๊บจุ๊บนะ มา เอาออกมาทิ้งทิ้งทิ้ง
อะไรจริง
เศษเล็กเศษน้อยก็จะทิ้งค่ะกองข้อไอ้นั่น
เออ นั่นแหละ
โอเคทิ้งนะ
น่ะไม่รู้หยิบได้ไม่ได้ทำท่าทิ้งก่อนอ่ะ
เดี๋ยวดูดิอะไรอ๋อ
เจอผมเจออะไร
เศษเล็กเศษน้อยใช
เหมือนขน่ตาเหมือนขนตานี่ไงนี่ไง
โอ้โห
เศษเล็กเศษน้อยอ่ะเขาจะสอนเขาหยิบทิ้งเขาก็จำเขาก็ทิ้งตาม
ตาดีมาก
อืม
รู้เรื่องไปหมดอ่ะแสนดี
โอเคนะหมดแล้วค่ะสะอาดสะอาดมากเลย
อืม
โอเคนะ
มาหอมทีนึงค่ะ หอมทีนึงค่ะจะไปนอนแล้วค่ะ
สันดีบายบายพี่ๆด้วยค่ะ
ลูกหาลูก
บายบาย
บ๊ายบายพี่ๆนะ หอมนะจุ๊บนึงค่ะ
บายบายแสนดีจะไปนอนแล้วนะ
อุ้ย
ไหนไปอิงหอมหน่อย
หอมหน่อยจ้า
ไปอิงจุ๊บจุ๊บหน่อยคุยจะเก็บ
อุ้ย
อุ้ย
มา
ไม่ไหวจริงๆ
หมดแล้วลูกหมดแล้วเนี่ยสะอาดแล้วเนี่ยไม่มีอะไรแล้วเนี่ย
ลูกหา เอามือลูบลูบหา
เออ แสนดีค่ะ แสนดี มาหอมก่อน
อ่ะไปอิงจุ๊บก่อนเร็วอิงจุ๊บหัวเหม่งหน่อย
จะไปนอนละไปนอนละ เข้าที่ค่ะ
จุ๊บจุ๊บก่อน
ไปอิงจุ๊บหัวเหม่งก่อนค่ะเร็ว
มาจุ๊บจุ๊บแล้วค่ะ
หัวเหม่งอยู่ไหนนะ
มาจุ๊บจุ๊บเลย
เอาหัวเหม่งให้ป้าอิงจุ๊บจุ๊บก่อนเร็ว
จุ๊บหอมเม่งหน่อยค่ะ
แล้วเอาหัวเหม่งมาจุ๊บก่อน
มา มาเร็วมา คางเหนื่อยแล้วเนี่ยมาจุ๊บหัวเหม่งก่อนค่ะเร็วๆ
<laughs> ช่องรู้ ยังสนุกอยู่ค่ะ
เออเออเออ มาจุ๊บผมเก่งกันเร็ว คนเก่งเร็ว
มาเร็วมาเร็วมา
มา เออ มันเหนื่อยแล้วใช่ไหม
<laughs> เหนื่อย
แต่ดีไม่มาป้าไปเองอะ
อ่า
อุ้ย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 เร็วเร็ว
หนีอีกหนี หนีแบบว่า
<laughs> ว้าย
โอ้ โอ้จริงจังเลยแต่ จริงจังนะ
เย้ตบมือด้วย
เรียกจริงจัง
ไปบ๊ายบายนอนค่ะ
ลุกขึ้นมาเร็ว ลุกขึ้นมาเร็ว
กินนมค่ะกินนมแปรงฟันค่ะ อุ้ย ดูแสนดีแปรงฟันกันดีกว่า
มาเร็ว จุ๊บก่อนจุ๊บผมเองก่อนเร็วค่ะ
ยังสนุกยังสนุก แต่นี่ชอบแปรงฟัน
ขอจุ๊บกันค่ะ
เสียงหอบ
อ๋อ
จุ๊บกันค่ะ
เหนื่อย
เออเหนื่อยอะหอบเลยอะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณส
ข้างนี้หายข้าง
แต่นี่เดิน
ติกเกอร์
นี้เป็นต่อ
ผิดฝั่งแล้วลูก
ค่ะ อ้าวไปไหน
ข้างนั้นน่ะถูกเขาหนูมาเร็ว มาเปลี่ยนชุดก่อนเร็ว
น่า
อันดี
สวัสดี ฮัลโหล
ไม่ฟังเลย
<laughs> แปรงฟันโชว์ <laughs> พี่พี่บอกขอดูแปรงฟันหน่อยได้ไหมคะ
แปรงฟันได้ไหมคะต้องกินนมอีกละยาวเลย
เนาะเราต้องกินนมก่อนนะ
กินนม จบทุกอย่างนี้จะได้แปรง
นี่ step ยาวเลยเนี่ย
นี่ อุปกรณ์
แต่ว่า step กินนมนี่เขาต้องมีสมาธิค่ะ อ้าว
กินนมแปรงฟัน รายการสุดท้ายเนี่ย นมน้ำ
จุ๊บ
บ๊ายบายนะ
ฝั่งก็ดูดได้นะเราอะ
บ๊ายบายนะ
ชอบแบบนั้น
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายทุกคนเหนื่อยแล้วเนี่ยหมดแรง หมดแรงอ่อนล้า
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายพี่พี่ไปแล้วนะคะบ๊ายบายนะคะจุ๊บๆนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยัง
จ้าจ้าก่อนค่ะสวัสดีจ้าจ้าก่อน good night ก่อนเร็ว good night เร็ว good night ก่อน good night ยังไงคะ จ้าจ้า good night ก่อนเร็ว
คุณไนท์ค่ะ
good night หรือยัง
มาเร็วหอมก่อนเร็ว
ไปไปหอมก่อน
<laughs> สวัสดีค่ะอยู่ค่ะ
อ๋อ ไม่ได้ท่านี้ไม่ได้
<laughs>
ไปหอมก่อน
จะโปโปแล้วบ๊ายบายค่ะไปดีกว่าบ๊ายบายนะ
บ๊ายบายค่ะ